ก็สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ผมจะพามาดูสภาพพัดลม ที เอฟ ซี ส่งมาให้ซ่อมนะครับ ดูนะครับ ดูสภาพดูครับ อันนี้หักไม่ใบดูใบครับ ใบก็ไม่มีครับ โอ้โหมา ยับเยินครับดูครับ ตะแกรงก็เอาเชือกผูกมา ดูสภาพครับนี่ฮะ อันนี้สภาพก่อนซ่อมนะครับ ก่อนทำ โอ้โหดูครับ ข้างหลังก็คอหักครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆเห็นลักษณะอย่างนี้ทำไงดีครับ ทิ้งนี่ครับ ไม่เป็นไรเราซ่อมได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่อง changwach DIY นะครับ งานซ่อมแก้ไขดัดแปลง DIY ก็อย่างที่เกริ่นไปครับ อันนี้ภาพข้างล่างนี้ข้างหน้าจะทำความสะอาดนะ ปุ่มเดี๋ยวเช็คดูอีกทีแล้วสวิตช์ปิดเปิดเป็นไง เห็นไหมครับเพื่อนๆพัดลม ไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้ามาลักษณะอย่างนี้ ใบหักไม่รู้ว่าล้มแกนคดเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มา ซ่อมกันครับ อะไรอะไรก็ซ่อมได้นะครับผมก็จะมาซ่อมนี่แหละพัดลมตัวเนี้ย ซ่อมกันยาวๆแต่ใบสั่งมาแล้วครับนี่ฮะใบ นี่ใบสั่งมาแล้วจาก ร้านเก่าเจ้าประจำนะครับโอเค เดี๋ยวเราก็อุ้ย มาลุย ซ่อมกันเลยครับให้เสร็จภายในหนึ่งวันนะครับ เรียกได้ว่าสภาพหมอไม่รับเย็บนะครับดูฮะคอหัก อันนี้เดี๋ยวก็ต้อง DIY ครับ อะไรไม่แน่ไม่น่าใจว่าจะมีขายไว้ต้องหาดูใน Lazada หรือ Shopee ครับ เนี่ยแต่ส่วนนี้เดี๋ยว DIY น่าจะได้อยู่ครับ คงต้องถอดคอออกมาเลยแล้วก็ เชื่อม ตัวบนก่อน โอเคเดี๋ยวทำยังไงมาดูอีกทีกันนะครับ ว่ากันอีกทีนึงแล้วก็แกะ ขอเป็นชิ้นส่วนครับ ส่วนนี้ไม่มันจะเสียส่วนนี้ครับส่วนนี้ที่จะหักนี่ฮะ หลุดไปเลยครับ เดี๋ยวก็จะมาซ่อมส่วนนี้กัน วิธีการซ่อมตรงนี้ครับถ้าของใครหักนะ ถ้าของใครหักนะครับส่วนมาก เกิดจากการล้ม ล้มแล้วหักเลยนะ เนี่ยส่วนนี้ถอดสปริงข้างในมันจะมีสปริงข้างในดึงอยู่ ถอดทิ้งไปเลยครับ ข้างในถ้ามันหักแล้วถ้าเราไม่เอาออกนะมันไงก็ซ่อมมาอยู่ครับต้องอย่างนี้นะแล้วก็เอาใช้ลักษณะ ได้แค่อย่างเงี้ยพอนะฮะไม่ต้องไปต้องไปยกขึ้นยกลงครับถ้าเกิดใครหักนะ ถ้าใครไม่ซ่อมซื้อมาเปลี่ยนก็มีมีอะไรเปลี่ยนครับ อันนี้ผมจะซ่อม ถอดสปริงออกไปเลยแล้วเราก็จะทำประกบนี้ออกมาแล้วครับ สังเกตนะนี่สังเกตเห็นข้างนี้ใช่ไหมนี่ฮะนี่ตรงนี้ฮะ มันจะมีเป็นบากพลาสติกใหญ่ๆอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะ เราก็ทำตำแหน่ง mark ไว้ตรงช่วงนี้พอนี้ปิดลงไป ใช้หัวแรงหัวแรงปลายแหลมๆนะครับร้อนๆนะครับเจาะเข้าไปเลย เจาะเข้าไปถ้าจะหนาแน่นหน่อยก็ฝังเอาสองจุดนะฮะ เสร็จแล้วหาตะปูเกลียวขันใส่เข้าไปเลยครับมันก็จะโอเคแล้ว เพราะว่าตะปูเกลียวยาวเลยครับเพราะขันเข้าไปมันจะไปกดที่ตัวนี้ได้เนี่ยที่ตัวนี้ด้วยมันก็ได้ไม่ต้อง ยกขึ้นยกลงครับมันจะบังคับให้อยู่ตายตัวไปเลยโอเคนะครับมันก็จะใช้ได้ นะฮะ การง่ายๆเลยเวลาซ่อมครับอันนี้มันแตกข้างหลังใช่ไหม แตกเนี่ยเราต้องใส่สองข้างเลยไม่งั้นมันเดี๋ยวมันจะล้าง ใส่ข้างละตัวก็ได้ครับสองข้างเลยนะฮะแต่ปูเกลียวยาวหน่อย ประมาณเนี่ยเนี่ย ปูเกลียวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ยาวกว่านี้หน่อยก็ได้ครับ อันนี้มันประมาณนิ้วเกือบนิ้วไม่ถึงนิ้วเดียวนี่ ยาวกว่านี้หน่อยก็ได้ครับสักนิ้วครึ่งอ่ะ เจาะเอาเอาสว่านก็ได้สว่านดอกเล็กเจาะไปก่อนเสร็จแล้วตะปูเกลียวใส่นะครับ หรือใครไม่มีก็ใช้หัวแรงก็ได้นะครับหัวแรงเจาะไปเลยสองด้าน แล้วก็ตะปูเกลียวร้อยไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมาทำ ก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมาให้ดูอีกทีนึง นะครับเนี่ยทำตำแหน่ง mark ไว้ครับเห็นไหมครับนะครับ ก็ทำตำแหน่ง mark ไว้ก็เจาะตามนี้เลยนะครับเนี่ย สองข้างเลยนะครับ นี่พอดีถอดฐานมาแล้วครับดูข้างในว่ามัน เป็นยังไงบ้างก็โอเค สปริงเอาออกไปแล้วนะครับสปริงไม่ต้องใส่ไว้แล้วครับมันจะมีสปริงดึง ยกให้ตัวนี้ เวลายืดขึ้นยืดลงตัวนี้เราถ้าตัวนี้มันหักแล้วเนี่ย หมดสิทธิ์ยืดแล้วครับเราก็ใช้แค่ลักษณะนี้พอแล้วไม่ต้องยืดขึ้นยืดลงนะครับเอาสปริงออกไปเลย ถ้าสปริงมันอยู่มันจะล้างครับยังไงก็ล็อกไม่อยู่ครับใช้ลักษณะแบบนี้ครับ เจาะทะลุให้ถึงตัวนี้เลยนะครับนี่เจาะทะลุถึงตัวนี้เลยแล้วขันจากน็อตตรงนี้เข้ามาให้มันทะลุที่ตัวนี้เลย ยังไงก็ล็อกอยู่ครับโอเคนะครับ ครับนะนี่ก็จะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะตามนี้เลยนะครับเนี่ย ใช้หัวแรงนะครับหัวแรงร้อนๆปลายแหลมๆครับเจาะ เจาะเข้าไปเจาะให้ถึงตัวนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ใช้น็อตเนี่ย ตะปูเกียร์แบบนี้เลยนะครับ ขันเข้าไปเลย เนี่ย ดูตรงที่เอ่อมารอย mark ให้ดูเมื่อกี้นะครับเพราะว่าถ้าไขตรงจุดอื่นมันจะไม่ไม่ไม่โดนนะครับมันจะไม่โดนตัวตัวตัวนี้ มันต้องไขโดนให้โดนตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยตัวคอตัวนี้ แล้วก็เข้าไปถึงข้างในแต่ถ้าไม่โดนตัวคอเนี่ยเวลาเข้าไปถึงข้างในเนี่ยตัวนี้มันจะหลุดได้ครับ โอเคนะครับเนี่ยตามนี้เลย แล้วก็ใช้ลักษณะไม่ต้องมายืดขึ้นยืดลงครับลักษณะอย่างนี้เลยโอเคนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนี่ฮะนี่ฮะไม่หลุดแล้วครับเขย่าให้ดูเลยไม่หลุดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ฐานกลับแล้วก็ประกอบ ใส่ใบใหม่ครับพอดีเช็คแล้วตัวแกนนี่ไม่คดนะครับใบหักเฉยๆแล้วก็คอนี่หัก โอเคเดี๋ยวก็ประกอบฐานแล้วก็ประกอบใบ เสร็จแล้วจะมาถ่ายดูทีนะครับ ครับ <coughs> ตอนนี้เราต้อง test ประกอบเสร็จแล้ว test นะครับ test ปุ่มปรากฏว่าเบอร์สองนี่กดไม่อยู่ไม่ได้ครับเบอร์สองนี่ไม่ล็อกครับเนี่ย เบอร์หนึ่งนี่หมุนปกตินะครับ เบอร์สามหมุน เบอร์สองไม่ติดนะครับ ไม่ล็อก นะฮะเดี๋ยวเราต้องแกะซ่อมเลยนะครับ ยังไงก็แกะแล้วต้องแกะซ่อมเลยนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้ก็แกะมาแล้วครับ อ่าปรากฏว่าสะพานไฟนี่น่าจะสกปรกครับ แล้วก็เบอร์สอง เอ่อตอนนี้แกะกดได้แล้วครับเมื่อกี้นี่มันติดค้างอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นตัวนี้ฮะตัว ตัวจะมีแถบเหล็กไหมอยู่ข้างในมันจะเลื่อนเลื่อน เราวางไม่ได้สูตรมันจะเลื่อนไม่ถึงครับ ไม่ล็อกนี่ล็อกแล้วครับเห็นไหมฮะล็อกแล้ว ก็อย่างอาจจะฝืด นะครับ เลยกดไม่ล็อกฝืด ตรงเนี้ยตรงช่วงพวกช่วงนี้เกรดอะพัดลมฮาตาริรุ่นนี้ที่มันเป็นตับๆเนี่ยปุ่มกดตับๆเนี้ยมันจะชอบ ด้านเนี้ยมันจะชอบติดกัน หรือถ้าเกิดมีพวกอะไรคราบอะไรเหนียวๆน้ำอะไรเหนียวหยอดลงไปมันจะติดฮะจะกดแล้วไม่ค่อยไม่ถึงไม่ถึงอย่างนี้ฮะมันจะไม่ล็อกฮะ โอเคนี่ผมแกะออกแล้ว เช็ดด้านนี้บ้าง แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ย ทำความสะอาดเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ที่มันชอบเลื่อนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวนี้ฮะตัวเหล็กตัวนี้มันเลื่อน ที่มันไม่อยู่ตำแหน่งนี้ฮะ เลยมันถึงไม่ล็อกครับโอเคครับ ตัวนี้ล็อกแล้วนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะทำการขัด ขัดหน้าทองเหลืองด้วยครับยังไงก็แกะแล้วก็ขัดไปเลยนะครับขัดหน้าทองเหลืองนี่สามขาเนี่ยฮะตามตำแหน่งนี้เลยครับฮะ เวลากดปุ๊บมันจะลงไปกดฮะเวลากดปั๊บมันก็จะลงไปกดกดข้างล่างฮะ ขัดให้เขาเงาเหมือนเดิมครับไฟจะได้เดินผ่านสะดวกครับมอเตอร์ได้หมุนเต็มกำลังนะครับโอเคครับโอเคครับตอนนี้ก็เนี่ยฮะเสร็จแล้วครับติดแล้วครับเนี่ย หมุนแล้วเห็นไหมเอ่ย เนี่ย เบอร์สองต้องกดเน้นๆหน่อยครับ อ่านี่ฮะล็อกแล้วครับ เบอร์สาม โอเค โอเคปุ่มก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยคอเสร็จแล้วนะครับแน่ตอนนี้ แน่นหนาแล้วก็อันนี้เหลือใส่ใบครับ ประกอบแล้วก็มาลองเทสอีกทีนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพัดลม ใบแตกคอหักเปลี่ยนใบเรียบร้อยซ่อม คอเรียบร้อยนะครับซ่อมสวิตช์ปุ่มกด เรียบร้อยครับก็เป็นอันใช้ได้ครับเนี่ย ก็เหลือจะใส่หน้ากากอ่ะยังไม่ได้ใส่ ใส่ทีหลังครับ โอเควันนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆเท่านี้ครับพัดลม ใดเสียก็ลองซ่อมดูครับอาการ อย่างที่บอกครับอย่างที่ยังไม่เคยค่อยซ่อมอะไรคืออาการคอหักนะครับก็ ทำตามในคลิปเลยครับพัดลมใครคอหักก็ลองทำดูนะครับ นี่ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ